การที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วมีแตกเป็นแผลนะคะ นั่นแปลว่าถ้าไม่เป็นระยะ 3 ก็จะเป็นระยะ 4 หรือว่าระยะแพร่กระจายค่ะสำหรับระยะ 3 นะคะ ถ้าเกิดแตกเป็นแผลแล้วเนี่ย มันยัง unresectable หมายถึงว่ายังผ่าตัดไม่ได้นะตอนนี้ ผ่าไม่ได้นะตอนนี้หมายความว่าถ้าผ่าไปแล้วอาจจะผ่าไม่เกลี้ยง หรือผ่าไปแล้วแล้วไม่สามารถดึงผิวหนังรอบข้างที่มันปกติอะค่ะ มาเย็บปิดเข้าหากันได้จำเป็นที่จะต้องให้ยาเพื่อให้มันยุบก่อนแล้วค่อยผ่าหลังจากนั้นค่ะ นั่นแปลว่าถ้าเป็นมะเร็งเต้านมมีแตกเป็นแผลและยังเป็นระยะ 3 ที่ยังไม่ได้แพร่กระจายไปที่อื่น ยังสามารถรักษาหายได้ แต่จำเป็นที่ต้องให้ยาก่อนที่จะผ่าค่ะ ส่วนถ้าเป็นระยะ 4 นะคะ ระยะที่มะเร็งเนี่ยแพร่กระจายไปที่อื่นแล้วเนี่ยค่ะ การผ่าตัดเต้านมในมะเร็งเต้านมระยะ 4 นะคะ ถึงแม้ว่าจะแตกเป็นแผลแล้วก็ตาม อาจจะไม่ได้ประโยชน์ในการรักษาหรือว่าลดความรุนแรงของมะเร็งได้โดยตรงนะคะ แต่ว่าจะได้ประโยชน์ในแง่ของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ จริงๆแล้วมะเร็งที่มันแตกเป็นแผลในระยะ 4 นะคะ มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดชัดเจนนะคะ แต่ว่าบางทีคุณหมอเขาจะพิจารณาจากหลาย ๆ ปัจจัยค่ะ เช่น แผลขนาดใหญ่ไหมไอตัวแผลเนี่ยค่ะ ส่งผลกับคุณภาพชีวิตของคนไข้มากน้อยแค่ไหน เช่นลำบากในการทำแผลไหม มีอาการปวดไหม หรือว่าแผลมีกลิ่นเหม็นหรือเปล่า ซึ่งบางทีนะคะ ถึงแม้ว่าเป็นระยะ 4 แล้วเนี่ย พอเราให้ยาไป ไอ้ที่แตกเป็นแผลเนี่ยค่ะ มันก็จะสามารถยุบลงได้ค่ะ และคุณหมอที่รักษานะคะ เขาก็จะพิจารณาผลดีผลเสียของการผ่าตัดมะเร็งเต้านมที่แตกเป็นแผลในระยะ 4 อีกครั้งหนึ่งค่ะ